เจออดีตคนรักเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว อั้มพัชราภา กั้นประตูเงินประตูทอง ประจันหน้าไฮโซโพกได้ซองเป็นฟ่อน เมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะ สิบหก ธันวาคม เมพิชญ์นาถ สาขากร ได้เข้าพิธีหมั้นกับหวานใจนักธุรกิจไฮโซบิ๊ก อัครวัฒน์ คงศิริการ ไปแล้วอย่างชื่นมื่น บรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักความสุข แต่หนึ่งในไฮไลท์ที่ทุกคนจับตามอง เห็นจะเป็นช็อตที่เพื่อนเจ้าสาวอย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อ และเพื่อนเจ้าบ่าวไฮโซโพกประธานวงพรประภา อดีตคนเคยรัก ได้มาเจอกันในงานนี้ โดยมีช็อตเด็ดที่เจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าบ่าวต้องฝ่าด่านประตูเงินประตูทอง โดยด่านหนึ่งคืออั้มพัชราภาและเอศุภชัยศรีวิจิตรงานนี้ได้เห็นการหยิกหยอกกันเบาๆ โดยอั้มให้เจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าบ่าวเต้นกันพอหอมปากหอมคอเป็นมิตรภาพที่น่ารักอีกคู่ นอกจากนี้ยังเห็นซองแดงๆในมืออั้มและเอศุภชัยแน่นๆอีกด้วย งานนี้เพื่อนเจ้าสาวแต่ละคนบอกเลยไม่ธรรมดานำทีมโดยอั้มพัชราภาที่กั้นประตูเงินประตูทอง เป็นด่านสุดท้ายคู่กับเอศุภชัย ทั้งยังมีเพื่อนดารามากมาย อาทิเมพนิตา เป้ยปานวาด กระแตสุภักษร ครีมเปรมสินีเป็นต้น โดยแต่ละคนก็ได้มาในลุคเพื่อนเจ้าสาวสวมใส่เดรสยาวสีเขียวสดใสพร้อมใบหน้าที่มีแต่รอยยิ้มและความปลื้มปริ่มในหัวใจที่ได้เห็นเพื่อนสนิทอย่างเมพิชญ์นาฏเป็นฝั่งเป็นฝาใช้ชีวิตคู่อยู่กับคนที่เธอรัก ซึ่งพอได้ซูมดูซองในมือของแต่ละคนที่ได้รับจากไฮโซบิ๊กแล้วถึงกับร้องว้าวขึ้นมาทันที แต่ดูเหมือนคนที่จะได้รับเยอะสุดคงหนีไม่พ้นอั้มพัชราภา เพราะนอกจากได้จากทางเจ้าบ่าวแล้วเธอยังได้แอบจิกซองจากนักปั้นมือทองอย่างเอศุภชัยเป็นของเธอเองสร้างความน่าเอ็นดูให้คนที่เห็นมากๆ